กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการ ประเมิน เพื่อขอเลื่อน หรือขอมีวิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ ทุกท่าน กระผมนายธนากรแปรชา ครู วิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนบ้านศิลาร่วมสามัคคี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตห้า จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัย ราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง จังหวัดราชบุรี ครุศาสตร์บัณฑิตสาขาการศึกษา วิชาเอกดนตรีศึกษา ปฏิบัติหน้าที่ในการจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ในกลุ่มสาระศิลปะ รายวิชาศิลปะพื้นฐาน เนื่องจากโรงเรียนบ้านศิลาร่วมสามัคคี มีอัตลักษณ์คือ นักเรียนสามารถเล่นเครื่องดนตรีได้ทุกคน และเอกลักษณ์คือวงโปงลาง จึงเป็นแรงบันดาลใจให้ข้าพเจ้าจัดการเรียนการสอนในเรื่อง การร้องโน้ตและบรรเลงเพลงพื้นบ้าน ลายโปงลาง ในรายวิชาศิลปะพื้นฐาน รหัส ศ สองสองหนึ่งศูนย์หนึ่ง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ในการจัดการเรียนการสอน ของข้าพเจ้าได้เน้นการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning โดยยึดหลัก การอ่านโน้ตให้คล่อง ท่องโน้ตให้จำ แล้วนำไปปฏิบัติ โดยเทคนิคการปฏิบัติก็จะบูรณาการเข้ากับแนวคิดของเดวี ซึ่งเป็นการปฏิบัติแบบแยกย่อยนะครับ ในทางดนตรีก็คือการปฏิบัติไปทีละหนึ่งวรรคเพลงนะครับ ก็คือสี่ห้องเพลง หรือถ้าหนึ่งวรรคเพลงนักเรียนไม่สามารถปฏิบัติได้ ก็จะแยกย่อยลงไปเป็นสองห้องนะครับ และปฏิบัติจนเกิดความชำนาญ แล้วค่อยเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ จนจบเพลงนะครับ โดยในการจัดการเรียนการสอนครั้งนี้นะครับ นักเรียนก็มีส่วนร่วมในการเรียนนะครับ มีความสุขที่ได้เรียนรู้นะครับ แต่สภาพปัญหาของโรงเรียนก็คือเรื่องของการขาดเครื่องดนตรีนะครับ โปงลางที่มีจำนวนไม่เพียงพอต่อเด็กนักเรียนนะครับ เพราะเครื่องดนตรีมีโปงลางอยู่แค่สองผืนนะครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองมีทั้งหมด สิบเอ็ด คนนะครับ ก็จะแบ่งกลุ่มกันกลุ่มละ ห้า คนและก็ หก คนนะครับ เพื่อเวียนกันฝึกซ้อม ซึ่งเวลา หนึ่ง ชั่วโมง ก็จะอาจจะยังไม่สามารถเล่นได้คล่องเท่าที่ควรนะครับ แต่ข้าพเจ้าก็จะเน้นย้ำในเรื่องของการท่องโน้ตนะครับ เมื่อนักเรียนจำโน้ตเพลงได้ จำทำนองเพลงได้ ก็จะสามารถนำองค์ความรู้นะครับ นำความรู้ในเรื่องของตัวโน้ตที่จดจำได้นี้ไปบรรเลงเครื่องดนตรีได้นะครับ เหตุผลที่เลือกโปงลางก็เพราะว่าเครื่องดนตรีโปงลางเป็นเครื่องดนตรีที่สามารถเริ่มเล่นได้ง่ายที่สุดนะครับ ยังไม่ต้องอาศัยเทคนิคที่ซับซ้อนมากมายนะครับ เหมือนพิณแคนหรือโหวดนะครับ ก็คือการใช้ไม้นะครับ ตีไปที่ลูกโปงลางให้เกิดเสียงนะครับ ไปตามตัวโน้ตนะครับ นักเรียนก็จะสามารถมีความภาคภูมิใจนะครับ ที่สามารถเล่นได้นะครับ เมื่อนักเรียนเล่นดนตรีได้หนึ่งชิ้นแล้วนะครับ ก็จะนำไปสู่การพัฒนาต่อยอดในการเล่นเครื่องดนตรีชิ้นอื่นๆต่อไปนะครับ นี่คือจุดมุ่งหมายที่ข้าพเจ้านะครับ จัดการเรียนการสอนในครั้งนี้นะครับ โดยผู้เรียนก็จะมีปฏิสัมพันธ์กันนะครับ ทั้งการช่วยเพื่อนนะครับสำหรับคนที่ปฏิบัติคล่องแล้วนะครับ ก็จะให้การแนะนำเพื่อนที่ยังไม่คล่องนะครับสำหรับคนที่ยังไม่คล่องนะครับ ก็ข้าพเจ้าก็ได้ให้กำลังใจนะครับ คอยชี้แนะแนวทางวิธีการท่องโน้ตนะครับ ท่องยังไงให้จดจำได้ ท่องไปทีละวรรคซ้ำเพื่อนท่องได้สองรอบเขาจำได้ แต่เราอาจจะห้ารอบสิบรอบนะครับ เพราะว่าต้องนึกถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลนะครับ นักเรียนแต่ละคนมีความสามารถในการเรียนรู้ในแต่ละเรื่องไม่เท่ากันนะครับ นักเรียนทุกคนไม่ได้ถนัดในเรื่องเดียวกันนะครับ ข้าพเจ้าก็หวังให้นักเรียนนะครับ ไม่ให้มีทัศนคติที่ไม่ดีต่อดนตรีนะครับ ก็คือพยายามให้นักเรียนเรียนรู้เท่าที่สามารถทำได้นะครับ จะไม่บังคับนะครับ ถ้าเขาไม่ถนัดในเรื่องของดนตรีอย่างน้อยเขาสามารถจำโน้ตเพลงได้นะครับ ก็สามารถรู้ว่าเพลงนี้คือเพลงอะไรนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับสำหรับในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในวิชาดนตรีนะครับ เพราะดนตรีไม่ใช่ทุกคนจะต้องเล่นได้นะครับ ดนตรีต้องมีทั้งคนเล่นและคนฟังนะครับ อันนี้คือแนวทางในการจัดการเรียนการสอนของข้าพเจ้านะครับ ส่วนผลการจัดการเรียนการสอนในชั่วโมงนะครับ นักเรียนก็สามารถ บรรเลง โปงลางนะครับ ในลายโปงลางนะครับ ได้จบ นะครับ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ยังขาดความคล่องนะครับ เพราะว่าความคล่องในการบรรเลงเครื่องดนตรีจะต้องอาศัยเวลาในการฝึก เพราะวิชาทักษะ วิชาพวกนี้วิชาดนตรีคือวิชาที่จะต้องพัฒนาทักษะไปเรื่อยๆนะครับ ไม่สามารถที่จะเล่นได้ภายในหนึ่งหรือวันหรือสองวันนะครับ ต้องใช้เวลาหาเวลามาฝึกซ้อม ก็ได้เน้นย้ำให้นักเรียนนะครับ ที่ ยังไม่คล่องนะครับ หาเวลาเข้ามาฝึกซ้อมนะครับ โดยจัดตารางให้ในช่วงเที่ยงหรือช่วงหลังเลิกเรียนนะครับ ผลการ ปฏิบัติของเรียนก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับ จนปัจจุบันนักเรียน ก็สามารถบรรเลงเพลง ลายโปงลางนะครับ ได้จบ เพลงทุกคนนะครับ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ก็ขอขอบพระคุณสำหรับ การรับชมรับฟัง การนำเสนอ แรงบันดาลใจและสภาพปัญหาของข้าพเจ้าในครั้งนี้ ขอบคุณมากครับ